ให้เขาจะมีแห้งหลายกูสิมานั่งเงาตอกให้หยังเอากูอยู่ห้องใด ห้องกูเนียนบ่ อันนี้ของกูเห็นบ่
เปิดแอร์ เมน เปิดแอร์ไว้รอเลยจ้า
ห้องกูบ่เนี่ย
เปิดไปนั่งไลฟ์สดเลยจ้า
กูสิไปจัดการ
ลอง
เออ กูสิไปจัดการอันนี้ไหม
รักมือให้
โอ้ยฟ้าชาร์จบ่เนี่ย
ไม่เดี๋ยวเอาใช้ให้
ทีนี้เอานี่ได้หลายอันเลย
ซื้อมาตั้งแต่ไปญี่ปุ่นเมื่อเพิ่งเพิ่งกินได้ใส่มาแต่วันนี้
กูสิจัดการไต้หวันมึงเนี่ยล่ะ มึงคือสิมีให้แต่ผู้เดียวแท้ผู้ใดก็ได้ ให้กูเงาอยู่ดีบ่ให้กูเป็นคนดีทำไมทำโม่อยู่ดีบ่
อ่า พี่คาใจพออ้า
อ๋อไปเถอะ
พี่คาใจพอเอานี่ ชาติไปแต่บ่ายสาม
กูสิ นำมันละคักนี่ มึงก็ดู
โอเคจ้า คุณพี่จะหลุดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ คุณพี่
เปิดแอร์ก่อนเลย เปิดแอร์ก่อนเลย
เปิดแล้ว
เปิดแอร์ก่อนเลย
เปิดแล้ว
เปิดแอร์ก่อนเลย
เปิดแล้ว
แซวลงไปพอเพราะเลยเศร้า
เต็มเลย
นี่นี่มัน นะนี่ขันยินนะ อ้า ย่าน ป้องกันน้ำเดือดพนะโอ้ บอกปานห้องมัก
สมัคร
บอกปานเขาขาดมาได้ นี่นี่อันนี้ เดือดแล้วปะ
อะไรนะ มันบ่ฟาดเลยว่ะ
ไม่สีไม่สีบ่
อืม
สีวะเนี่ย
นิดนึงมันจะได้ดึงมันที่หลัง
สีเฮ้ยอย่างกูคือสี
ไปกูด
ค้างไหม หายค้างยัง ใครค้างออกเข้าใหม่ ใครค้างออกเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวจะอาบน้ำก่อน เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็จะไปทำตัวหอมๆเผื่อได้โชคได้หมาทางนี้ เราไม่ได้เป็นคนชอบไปอย่างนั้นแต่เราจะไปศึกษาดูงานเผื่อว่าเราจะได้งานกลับไปบ้างเอางานดีๆกลับไป ไม่ใช่คอยคอยบ่แม่นคนประเภทขาดบ่ได้เด้พี่น้อง ปีนึงแล้วก็ยัง อดทนได้อยู่ ปีหนึ่งก็ยังอดทนได้เลย เล็บคือสีว่ะ
ผู้ชายออกคิว
พาเด็กหน่อยไปเขาอยากไปสแตมอยากไป อาร์ตอยากไป ฟินขับสามคนก็อยากไปเห็น ปีหนึ่งบ่ตกถึงท้องเลยติ บ่ เอาอย่างว่าตกถึงท้องข่อยพี่น้อง บ่มีตกถึงท้องดอก บ่ได้เทิงจักเทื่อ อา อา ถึงเซิงกับบ่ผิดไผเด้อ บ่มีบ่บ่มีเมียเด้อ ในระหว่างที่เรามีคู่ครองเราก็ทำดีที่สุดแต่ว่าตอนที่เราไม่มีคู่ครองเราก็ทำในดีในในโหมดของเรา ถึงเราไปเซิงใครเราก็ไม่มี หนึ่งเราไม่โดนข้อเราไม่เคยโดนข้อครหาสอง เราโสด แต่ว่าเราน่ะรักนวลสงวนตัวไง อืม ใครเป็นคนรักนวลสงวนตัวการที่จะมาการที่จะมาแย่ใครนี่ โอ้ยฟังซะ
การที่ข่อยสิไปแย่ไผ
การที่ใครจะแย่ใครนี่
โอ้ย
ถ้าบ่อีหลีบ่เลิศแง่บ่ลง
สมองกลับ
นี่ถ้าไม่เลิศจริงๆถ้าไม่แบบ เลิศจริงอ่ะ ใครก็ประกาศแง่ดิ เขาก็ประกาศแง่เลยพี่น้อง แง่ไปแล้วแต่หลงรักเขาได้ยังไงปะนะ ข่อยยากที่สุดคือแย่ไปแล้วหลงรักเพราะเราแย่แล้วรักเราไม่ใช่แย่เราบาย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  เราไม่ใช่ เราจะไปทำอย่างนั้นทำไม ถ้าเราแย่แล้วเราต้องลงหลักปักฐาน เหมือนเสาเข็มของบ้านนี่ ตอกลงไปแล้วนี่ เสาเข็มนี่ใช่ไหมยึดเข้าบ้านนี่ ตอกลงไปแล้วนี่ตอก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  มันต้องอยู่คิงนิ่งนะมันเนี่ยเพราะถ้ามันได้ตอกแล้ว ถ้ามันได้ตอกแล้วเนี่ยมันเอาขึ้นไม่ได้มันมีแต่หัก ตอกแล้วถอนคือในเสาเข็มมันจะหักเพราะว่ามันเป็นเสาเข็มบ้าง นี่เสาเข็มซื้อมาอ่ะ เขามาตอกปัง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 ตอกลงอย่างนี้คือแปลว่าลงหลักปักฐาน แต่ถ้าเกิดตอกแบบซุยไปซุยมาอันนั้นไม่เรียก แต่ว่าโบซื้อ ยังไม่มีใครได้มาบายคิงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ถ้าพูดถึงเรื่องบายคิงอ่ะ แต่มีคนแอมแปะไหมมีคนแอมแปะ มีหลายคนพยายามแอมแปะ พยายามที่จะ หนึ่งสองสามสี่ เจ้าไข่บลงกลไง แง่เข้าแล้ว แฉเข้าบันนี้ อยากได้นั่นอยากได้นี่บันนี้ อีซุ่มมันค่อยสมนาฉันก็เยอะแยะ อ้า <laughs> ไม่ได้กินกูหรอก เจ้าบ้า อย่าไม่หลอกแย่ โอ้ยแย่ปะนะคือจะไม่แย่แล้วกู
อย่ามาหลอกให้ค่อยแย่
อยากมาหลอกให้ค่อยแย่ แล้ว เจ้าก็ทำท่าว่า ได้แย่ผู้บ้านฟินแลนด์แล้วจะทำประเด็นดราม่าอับเชออับเฮอับเช รู้ท่านพวกซูเบลล่ะ ป่องลายเขาดี ดี มันตีสนิทเขาดี ดี เฟียเขาว่าสัน ขันได้เย่เขาแล้วมันก็ว้าย มันกับโพดที่หนึ่งเปล่าว่าเอ้ย แต่มันบ่ได้ฮอนแย่ดอกเพราะว่าข่อยข่อยหูตัวก่อนไง สิมากินสมองข่อยบ่ได้ดอก ล่าสุดนี่ก็มาฟอกมาเฟียมาอย่างมานี่ อยากเขาหลาย จนลืมความงามความถูกต้อง เฮามันก็บ่ได้มัก ถือมักเชิงอยู่แล้ว ถ้ามักถือมักเชิงมึงเอามัด เอามัดเอาไม่แต่สามเดือนแรกคนตัวแนวเขาผู้ชายเขาบ่ได้เสียหายหยัง แต่นี่หยังเขาบ่กล้าเอา เขาสิกำลังสิแย่แล้วกันลูกกับโพหนาก็มาโอ้ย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  กำลังสิแย่แล้วก็โอ้โอ้ยแม่พ่อพ่อพ่อก็ใส่ส่งประทัดแลนกับมันซ้ำจังสันเร็ว กำลังจะถอดส่งเห็นลูกเอิญอ้าพ่อพ่อพ่อมันห่วงกูแลนถอดส่งแลนลงพระขี่รถกลับบ้านแล้วกูศูนย์ โมโหนี่ กำลังจะ เน้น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 โตเกียวแหวแหวมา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 โอ้โหนี่ละร้อน เบ้าย่าน ระแวง อย่ามาหลอกป่องประชนอย่ามาหลอกป่องไล่หูเบิร์ดล่ะ หูจักเบิร์ดล่ะอันนี้ก็ได้ทำใจว่าล่ะ อยากสิมานั่นนี่ห่อไหล ขานบอก เอามาอย่างเอามาของแข่งของขา เอามาบังคับเฮาเอามาคูเขียนเฮา ยามเสื้อเฮาแล้วก็ว่าดีอยู่ยามบ่อยากเสื้อเฮาแล้วก็ว่าเฮาเสื้อบ่เลิศบ่หยังหาย บักนาตีมึงอะนะ
อืมอืม
เมียบักนาตีนี่เป็นเสีย แฟนนาตีนั่นน่ะคนนั่นคนตอนสองสามปีสี่ห้าปีนั่น
จ้า
นั่นแหละก็ว่าเซิงดีหลายเลิศหลายดีหลาย สมือนี่เขาว่ามึงเซิงบ่ดีตี ใช่สิก็มึงมันเก่า มันคงบ่อยากเอาเฮ็ดแนว ใช่สิมันเบื่อแล้ว สงสารมึงอาตีเอ้ยกูสงสารมึงอีหลีเพื่อน กูสงสารมึงอีหลี
อ่าเหนื่อย
นั่นแหละเหตุผลที่ข่อยอยู่อย่างนี้ ชอหลูเฮียงเอา
รู้
พระนางทั้งห้า <coughs> อันนี้เขาบอกถึงเขาเอง คนมันอยาก พาดพิงกับซอยยังบ่ได้ดอก พ่อแม่เขาซื้อกุหลาบทิพย์วรยศพ่อเขาซื้อบุญรอดแฟนคลับเขาคือแฟนคลับโตเกียวมิวสิก อันซุ่มบ่แม่นแฟนคลับเขานี่มันก็สิหาเรื่องบอกให้เฮาคือเก่า คือศูนย์
ก็สุด
เบ้าเองศูนย์เองฮ้อนพร้อม ไต้หวันฮ้อนฮ้อนมึงเปิดให้เปิดยังไง
ยี่สิบสี่
โอ้เอาลงอีนี่
มันมันกดเอาลงแล้วมันได้เท่านั้น
ห้องกวนอันห้องอันห้องแรกที่กูอยู่น่ะมันปลาหมึก
หรอ
ห้องแรกที่กูก่อนกูสิใหญ่น่ะ
เออ
มันปลาหมึก
คืออะไรหมด
มันหนาว
อ๋อ
แค่อาบน้ำทาง เดี๋ยววันนี้ซาดแบดสิพาไปไล่สดจะพาไปชมเมืองจะพาไปม้าง จะพาไปรื้อ เมืองไต้หวัน เขาว่าอยู่นี่เด็ดอยู่นี่เลิศ แต่ว่าไปกับไปจ่ายเงินนะเขาละพี่น้อง เขาพากันกินกันเที่ยวกันนั่นกันนี่ไม่ใช่แซมไม่ใช่คิง อยากได้ผู้ชายคอยก็จะได้จัดหนักจัดหยังหายตัวมาแรง ก็จะได้โทรหา เสร็จรับแขกตัว
เออ สัญญาณ
เฮ็ดงานข่อยดีคันอยากกี่ผู้ชายข่อยซื้อให้เบิดล่ะพี่น้องข่อยมีเบิดละ connection นะ ข่อยมีเบิด connection มาข่อยจะเปิดบ้านฮอดได้ที ผู้ชายอยู่ในมือข่อยน่ะสองสามร้อยคน ไม่มือนี่คือสต็อกที่ว่าเอามาทำงานเอามาเป็น host เอามาเป็นนั่นเป็นนี่รับแขกบ้านแขกเมือง แขกผู้นี้ต้องการ feel นี่แขกผู้ต้องการ feel นี่ข่อยจ่ายในเบิด ข่อยข่อยเปิดข่อยหน้าข่อยเห็นมาเบิดแล้วข่อยแห้งข่อยเปิดบางห้องเนี่ยข่อยแห้งบ่ตื่นเต้นอหย่างก็แบบพวก หล่อดีละสวยงามเนี่ยสิข่อยปลง สิ่งที่ข่อยต้องการคือ ความมั่นคงในชีวิต ความรักชิดขวาไปก่อน ความใคร่ชิดซ้ายไปก่อน ตรงอย่างเดียวคือเป้าหมายในชีวิต พอวันหนึ่งมาคุณ มีจุดขานใส่แล้วเงินนั่น คุณบ่อึดแต่คุณสิไป แง่ ถูกไหม เออนั่นแหละ มือนึงเงินคุณแตกสดๆเต็มธนาคารห่วงคือกบคือเขียดนี่ คุณอยากแง่ไผคุณกับกดเอาคือยังกดสติกเกอร์นี่คือยังกด ขอความนี่ตึงตึงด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 ึง ไอ้ เขาบอกซื่อๆตัว ย่ามันกิเลสเท่านี่ย่ามันอยากมันจะอยากมากๆพอมัน บึ้มแล้วไผแล้วมัน ก็ธรรมดาเด้ล่ะ กับว่าต้องกับว่าบ่พิศวาสแล้วแต่ว่าตอนนั้นก็โอ้พิศวาสอะไรมันหอมดอมดมทุกจุดตอนนี้เพราะเรียบร้อยแล้วครับนั่นแหละคือชีวิตความปลง นั่นคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนอารมณ์และกิเลสตัณหาของเราเช่นกัน เขาอยากจึกอานี่ เขาเห็นนี่เขาอยากเลื่อว่าสันเขาอยากมองอะไรเป็นเลือเพียงเขาเลื่อเข้าไป แต่ว่าพอเขาเรียบร้อยแล้วเขาก็เป็นเปิดเป็นนายเขาก็เป็นอิมเป็นบอยากไก่เป็นนอนหันหลังใส่กัน นั่นล่ะคือมนุษย์มาหน้าของคน นั่นคือโลก แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เขามีเงินเยอะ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 มากๆสิ่งเหล่านี้เขาสามารถเลือกเอาก็ได้ บ่เลือกเอาก็ได้ นั่นแหละคือชีวิตของคนเรา ข่อยถึงบอกว่า ในช่วงชีวิตของคนเรามันจะมีช่วงหนึ่งที่ ชอบเซิง แบบเซิงทุกวัน one night stand อันนี้วัยรุ่นบางคนเป็นอย่างนั้น เห็นกันยุบผับยุบากับเซิงกันได้จังสิ อันนั้นเป็นเรื่องของช่วงชีวิตวัยรุ่นในคนคนหนึ่งจะเป็นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของมนุษย์มาแต่พอเขาเฒ่ามานี่ เขาสิบอเลยเขาสิขี้เดียด เราจะขี้ระเดียดขี้ระเดียดมากๆ แล้วเราก็จะ พอดีพองาม เราจะไม่คลั่งรัก เราจะไม่ อันนี้พูดในมุมมองของคนที่อิ่มแล้วนะ ขนาดเกิดมาเป็นคนมีความรักแค่ครั้งเดียว อิ่มได้ยังไง พูดเหมือนตัวเองอายุหกสิบเจ็ดสิบแบบไม่มีแรงที่จะอึบอึบอึบอับอึกจึกอ้า แต่เรามีแรงนะ แต่เราสามารถดับกิเลสตัวเองได้ ดับกิเลสดับกิเลสแปลว่าอะไร เราอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมใบละแสนหนึ่ง เราสามารถดับกิเลสโดยการที่เราไม่ซื้อ เราเอาเงินแสนหนึ่งไปทำอย่างอื่น นั่นก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากจึกอ้า แต่เราห้ามตัวเองได้ไหมห้ามไม่ได้เราทำยังไงดีให้เราไม่จึกอ้า เพราะจึกอ้าแล้วเกิดอะไรตามมา รักโลกรักโลภโกรธหลง หึงหวงหวงแหน หน้าที่ภาระ ปฏิบัติติดตามเป็นห่วง ห่วงใย take care ถูกปะ มัน จริงๆแล้วอนาคตอาจจะมีรักใหม่ถามว่าถามว่ามีไหมมันต้องมีอยู่แล้วแหละ แต่รักใหม่ครั้งต่อไปไม่รู้จะต้องเป็นแบบไหนเราเพิ่งยี่สิบห้าเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปชีวิตตัวเองแต่ณวันนี้วางไว้แบบนี้ ในเมื่อเรามีเงินความสุขเรามีทุกรูปแบบแน่นอนมันปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ knock everything เราไม่มีเงิน ความรักเราก็ดีไม่ดี แต่ก็จะเป็นแบบลำบากเราจะต้องปัดกัดปากทีมทีม แต่วันนึงถ้าเกิดเรามีเงินมีฐานะมีบ้านที่โตมีเพื่อนฝูงที่ดีมีครอบครัวที่น่ารักมีลูกที่โตแล้ว เราจะไม่โหยหาสิ่งเหล่านั้นเลย เพราะสุดท้ายแล้วมันต้องแยกออกจากกันเหมือนเดิมไม่ช้าก็เร็ว แล้วเป็นหยังหาเงินดีๆแซ่บๆต้องเอาเงินเรานี่ไปให้ผู้อื่นที่บริหารมาใส่ซอยเฮ้า ถามคำถามแรกก่อน หนึ่งเพราะเรารักเขาเราเลยให้เขาโดยบริสุทธิ์ใจนี่คือความรักที่เราให้เขาโดยบริสุทธิ์ใจแต่ถ้าเราหาร่วมกันนั่นถูกต้องแล้วที่ต้องอยู่ด้วยกันไปแต่ถ้าเกิดหามาไว้เยอะๆแล้วอีกคนนึงโผล่มาโดยที่ไม่ได้มาส่งเสริมไม่ได้มาเสริมสร้างมีแต่มาดึงมากัดมาก่อนมากีดมากันมากินมาปวกมาเจาะมาลึบมาหลืน นั่นเอามาทำไม ในเมื่อกูอยู่คนเดียวกูก็หาเงินได้อยู่แล้วฉันก็หาเงินได้อยู่แล้วทำไมถึงต้องเอาเกลือมากัดก้อนกิน หรือเอาเกลือเอาก้อนมากัดเกลือกิน สลับกันไปเลยจบเดาเอง นั่นแหละ สุดท้ายแล้ว ลองนึกดูนะว่า ผัวเมียรักกันปานเป็นปานตายอยู่ด้วยกันเข้าข้างกันสุดฤทธิ์สุดเดชสุดพลังวันหนึ่งที่เลิกกันไปแล้ว ไม่ต้องยกตัวอย่างที่ไหนนั่นแหละ ของกูของมึงของมึงของกู กูก็ดีมึงไม่ดีมึงไม่เคยดีกูดีคนเดียว นี่คือชีวิตเลิกกันไปแล้วแต่ถ้าคนรักกันเลิกกันไปแล้วเป็นเพื่อนกันเยอะ เลิกกันแล้วเป็นเพื่อนกันเยอะแต่ทั้งสองต้อง balance คนหนึ่งเป็นน้ำคนหนึ่งเป็นไฟ แต่ถ้าเกิดคนหนึ่งเป็นไฟกับไฟ จบไม่สวย แต่ถ้าเกิดคนหนึ่งเป็นไฟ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 อย่างเดียวโดยที่ไม่ลองเป็นน้ำเลยแล้วคนหนึ่งเป็นน้ำน้ำน้ำอย่างเดียวก็ไม่รอด มันต้อง พอร่ำพอดี ในการใช้ชีวิต คอยเรียกบอกว่า นั่นแหละพี่น้อง ข่อยได้บอกว่านี่แหละคือมนุษย์โลก เราจะไปเน้นเรื่อง ความจอมปลอมทำไมเยอะจัง ความจริงคือคุณต้องตื่นมาหาเงิน เงินเต็มกระเป๋านะคือความจริง แต่วิ่งหาความรัก โลภโกรธหลงนี่ นั่นคือละครของโลกที่คุณเล่นตามบทที่พระเจ้าท่านเขียนไว้ แต่ถ้าเกิดคุณหันกลับมามองตัวเองนะ ถ้าคนที่เรารักส่งเสริมเราให้เรามีตังค์ขึ้นเล่นไปเลยละครเรื่องนั้น ถูกไหมแต่ถ้าเกิดละครเรื่องนั้นเล่นไปแล้วมีแต่ลงเข้าป่าเข้าดงพงไพร ถอนตัวออกมาเลยจบ พ่อแม่เขาถาอยู่พ่อแม่เราใกล้จะพ่อแม่จะต้องจะต้องตายพ่อแม่จะต้องจัดงานศพพ่อแม่จะต้อง เอาเงินของเราไปจัดเพราะแล้วเราต้องไป take care ของพ่อแม่เรา ชีวิตที่เหลืออยู่เราลองดูซิว่าเราจะต้อง อะไรรอเราอยู่ข้างหน้า ยกตัวอย่างให้ดูให้ดีให้ดูว่า ยามรักกันรักกันจะเป็นจะตายเข้าข้างการปกป้องกันสุดฤทธิ์สุดเดชแต่ยามป่ากันแล้ว เผาก็ไม่ผีผีก็ไม่เผามันมีเยอะ หรือบางคนรักกันเป็นเพื่อนกันดูแลลูกช่วยกันดีมากอย่างนี้อย่างนี้แต่บางคนมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะบางคนมีอคติที่อะบางคู่เนาะบางคู่ชีวิตอันนี้ยกตัวอย่างคู่ที่ทั่วไปที่เราเคยเห็น คู่ที่เลิกกันไปแล้วส่งเสริมกันเป็นเพื่อนกันมีลูกแล้วก็ วันหยุดก็ไปกินข้าวบ้านพ่อวันหยุดก็ไปกินข้าวบ้านแม่แล้วก็ส่งเสริมกันกิจกรรมเรียนด้วยกันร่วมกันแบบนี้ดีแต่จะมีคู่อีกนึงในสังคม ที่ผัวกับบอย่อมเมียเมียกับบอย่อมผัว แต่พอผัวสิย่อมเมียเมียกับบอย่อมอย่างสิหรือว่าผัวสิย่อมเมียกับบอย่อม หรืออะไรอย่างเงี้ยดึงกันอยู่อย่างเงี้ย นั่นจะเกิดความทุกข์ นั่นคือความทุกข์แต่นั่นแหละนั่นแหละคือความจริง นั่นคือความจริงเกิดในคุณเป็นทุกข์ แต่ว่าความสุขที่ชั่วคราวนั่นคือบทละคร ลองนึกภาพตามไปอาบน้ำเขาบอกแป๊บหนึ่งบอกก่อนข่อยบอกชีดข่อยก่อน ข่อยบอกชีดข่อย เดี๋ยวกะเถ่าคนเฮาเดี๋ยวกะเถ่า เถ่าแล้วรักก็ไม่มี โลภก็บ่มี หลงก็บ่มีมีแต่ที่ว่า มื้ออื่นสิกินข้าวน้ำหยัง ค่าไฟสิมีจ่ายบ่เถ่ามาเลย มันจะหมดไปเลยเรื่องไปเที่ยวเรื่องไปกินเรื่องไปดื่มเรื่องมีสังคมเรื่องมีอย่างเดียวคืออยู่กับตัวเองและกระเป๋าเงินตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เราต้องระวังเราต้องรีบ เพราะเราเข้ามาสังคมก็ไม่เอาคุณ เพื่อนเขาก็ต้องไปอยู่กับชีวิตของเขามูที่รักสุดรักกันจะเปลี่ยนจิตใจเพื่อนรักรักกันมากสุดท้ายเขาต้องอยู่ครอบครัวเขา รีบนะเราต้องรีบได้แล้วนะเราอย่าเล่นกับชีวิตอย่าหยอกเล่นถ้าเราไม่อยากทุกข์ทรมานตอนแก่ ข่อยเห็น ชีวิตโลกอย่างที่ข่อยเห็นญาติพี่น้องข่อยข่อยเห็นคนที่อยู่เนี่ย ข่อยเคยสงสารคนที่เขาแบบว่า ลำบากนะ แต่ว่าเฮาก็เอาเขาเป็นตัวอย่างว่าทำไมเขาถึงลำบากเพราะว่าระหว่างที่เขามีความสุขเราก็ไม่เคย เหมือนญาติค่อยพี่น้องค่อยเนี่ยตอนปลายชีวิตเขาลำบากแต่เป็นอย่างตอนเขาเขามีความสุขข่อยก็ไม่ได้ไปเสพความสุขกับเขาแล้วเป็นอย่างข่อยต้องมานั่งเสพความทุกข์กับเขา ต้องรีบนะ ยกตัวอย่างนะมันผมมีญาติคนผมมีญาติหลายคนเลยตอนเนี้ยที่ตอนนี้เขาลำบากมากแต่ตอนผมเป็นเด็กเขาสุขเสวยสุขกันเขามีมีความรักมี happy มีกิน กินกินแล้วก็อืมแล้วก็นอนแล้วก็มีแห้งอะไรไม่รู้เขาเขามีความสุขนี่ ทำไมตอนนั้นเราเราไม่ได้อยู่ใน part ของเขาเราไม่ได้รับความสุขจากเขาเลย แต่พอความทุกข์เราต้องรับ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่เราต้องมารับ สิ่งที่เราต้องรับคือตัวเราเอง เพราะสุดท้ายแล้วเขารอดแล้วเขาก็ต้องหนีจากเราไปเหมือนเดิม ถูกต้องไหมอันนี้พูดด้วยสติพูดบอกถึงเสมอณวันนี้ผมบอกตรงว่าผมก็มีแทบทุกอย่างแล้วเนาะ ครอบครัวอาจจะไม่สมบูรณ์แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องฐานะผมมั่นคงแน่นอน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ผมจะบอกตัวเองว่า ในวันที่ฉันลำบากฉันไม่เคยเห็นใครมาได้ช่วยฉันเลย และในวันที่เขาและในวันที่เขามีความสุขฉันก็ไม่ได้ไปเห็นเขาเลยตอนเขาเป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นป้าเป็นอาเป็นลุงฉันก็ไม่ได้ไปมวนน้ำเจ้าคอยเป็นบุญอยู่แต่พอเจ้าถูกเจ้ายากมากเจ้าลำบากมากข่อยจะไปซอยเจ้าที ถูกไหม ถูกไหม ก็อันนี้เขาบอกเลยว่าซุมื้อนี้เขาพ่อกินพ่ออยู่ เขาอาจจะบ่รวยแต่ว่าฐานะเขามั่นคงฐานะมั่นคงแปลว่าไม่ได้แปลว่ารวยนะ มั่นคงแปลว่าสามารถอยู่ได้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ลำบาก เพราะเราวางแผนชีวิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ทำไมถึงกล้าพูดเพราะ เอฟ ซี ก็จะเห็นอยู่แล้วคนเราพูดไปก็ไม่ต้อง ก็อาจจะไม่ใช่ความจริงแต่ เอฟ ซี อาจจะเห็นผมไม่รวยนะผมไม่รวยผมไม่ใช่เศรษฐีผมไม่ใช่คนมีเงินไม่ใช่ คนมีเงินแต่ว่าผมมั่นคงและอยู่ได้ไปเรื่อยๆ โดยที่ อุทกภัยก็อยู่ได้ น้ำท่วมก็อยู่ได้ไฟไหม้ก็อยู่ได้อัคคีภัยก็อยู่ได้อะไรแบบอยู่ได้หมด เพราะแล้วอย่าไปอิงอะไรกับ เราอิงได้อยู่พ่อแม่เราสร้างเราขึ้นมาอันนี้คือเราต้องดูแลอยู่แล้วหน้าที่ของเราพ่อกับแม่เรามีหน้าที่เลี้ยงดูอยู่แล้วแต่ญาติพี่น้องทั้งหลายนะ ลุงป้านะอา พี่อาตุโกโหติกานะย่ามเขาเป็นสาวเป็นบ่าวเขาก็มีความสุขเด้เขาก็ไปกินไปเที่ยวคือเขานี่แหละ ตอนเขาคือวางแผนบันบันปลายที่เขาว่าเขาสิเฒ่าแล้วแล้วเป็นยังเขาต้องเอาชีวิตกำลังมีความสุขเขานี่ไปถูกกับคนอื่น ถูกไหมอันนี้ไม่ได้สอนว่าให้เห็นแก่ตัวแต่สอนให้รักตัวเองเพราะจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วตัวเองคือที่พึ่งแห่งตน คอยน่ะถูกกับญาติพี่น้องมาหลายแล้ว บ่มีเงินกินข้าว อันนั้นอันนี้ เอาเราตอนจะมีความสุขข่อยคือบริหูจากน้ำเจ้าเจ้าพากันไปสืบไปเสื่องเจ้ามีความสุขแปดปล่อยปัวไปเที่ยวต่างประเทศมาเรื่องตึงต่างข่อยคือยังเรียนหนังสืออยู่แต่พอเจ้าถูกมากข่อยก็ต้องมาแบกรับตรงนี้หรอ ช่วยได้เท่าที่ช่วยแต่ถ้าเกิดจะให้แบกทุกอย่าง no อันนี้เตือนสติหลายๆคนลองคิดดูเพื่อนด้วยนะ ถ้าเกิดพ่อแม่เรานี่ต้องจำเป็นพ่อแม่เราคือผู้มีพระคุณพ่อแม่ปู่ย่าอันนี้จำเป็นต้องแต่ถ้าเป็น part ของ ญาติ เพื่อน เพื่อนใหม่ที่สนิทมาก หรือรุ่นพี่คนที่เราอัน รู้จักแบบที่เราเกรงใจ ทำไมเขามีความสุขมากๆกวนแล้วกวนแล้ว อืม ทำไม โอ้ย กูเทศ มื่อนี้ลงมื่อนี้ขอโทษเด้อเทศไปหลายก่อน มื่อนี้แจกธรรมะธรรมโมก่อนนอนก่อนอย่าง ผมเลยพูดให้ฟังว่า ทำไม ทำไมผมต้องไปแบกรับถูกไหม คือญาติผมอะ ติดหนี้ติดสินบ้านโดนยึด แต่ผมมีบ้านหลังโตผมมีรถหรูขับผมไม่ไม่ขับแล้วตอนพวกเจ้ามีความสุขพวกเจ้าเป็นวัยรุ่นมีแห้งสั่ง มีชูมีสาวกินสี่ปีนอนกินสี่ปีนอนอะไรเงี้ยทำไมคุณมีความสุขตอนนั้นฉันคือไม่ไม่เคยได้รับแต่ถ้าเกิดฉันฉันได้ไปแบ่งออกจากความสุขจากคุณฉันจะช่วยคุณอยู่ แต่ว่าถามว่าช่วยไม่ช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเราใจร้ายใจดำเราทิ้งญาติพี่น้อง เราก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนเดิมเนี่ยเพราะเรามีลูก ใครว่าจะเป็นต้องเอาพระเจ้าพระเจ้ามาแบกข่อยลำลูกข่อยลำบาก แม่ข่อยพ่อข่อยลำบากบ่ได้ เจ้าสิเป็นญาติคนสำคัญของแม่ข่อยก็สร้างแต่ว่าตอนมู่เจ้ากินเหล้ากันม่วนปาร์ตี้กันข่อยก็บ่เคยดีน้ำเจ้าดี อะไรอย่างนั้นนะพี่ ผมก็เลย เรียนรู้กับตัวเองมาอย่างนี้นะครับซึ่งผมจะ มองเรื่องความรัก เป็นเรื่องเป็นเรื่องสมมุติ โกรธก็เป็นโลกสมมุติเพราะโกรธกันแล้วยังไงก็ต้องหาย อืม เครียดก็เป็นเรื่องสมมุติ รักก็เป็นเรื่องสมมุติ พอเลิกกันไปแล้วก็ไม่ไม่เห็นว่ามันอยู่ไม่เห็นว่ามันอยู่ความรักไม่เห็นว่ามันอยู่จน ตอนนี้ก็ไม่เห็นมันอยู่ได้เลยมันยังไปของไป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 มันเลยอันนั้นคือสมมุตินี่สมมุติแล้วนี่มันสมมุติขึ้นมาเขาพอดีเขาอินเรื่องสมมุตินั่นเราอินมันเยอะมากโอ้ย โอ้ยเนาะ กูก็เทศครับจะบอกบักนี้หลับเนาะ เบิ้งทีล่ะดังก็เจียมกันเบาแล้ว โอ้ยมือแม่ คือนอนได้แขนมันจะบ่จงติ ตื่นขึ้นมาแขนสิบ่หักติสิบ่เป็น สิบ่เป็นอันเอ็นเขาเอ็นพลิกที่แขนก็ได้ โอ้ยมางอก็จะรถจุกแท้เนาะแขนก็ได้ มานอนคือเจ้าแม่นางนอนแท้เนาะ มาคือพระพิฆเนศแท้เนาะ โอ้ยเราเมื่อยคักเนาะอายเราเมื่อยคัก นั่นน่ะสิ ทำไมเราถึง ทำไมเราถึง ไปอินกับละครโลกมาก ทั้งที่ความจริงที่ไม่ใช่ละครคือความมั่นคงของชีวิต ความสุข ความโปร่งความเอาตัวรอด ก็อย่างที่บอกว่าคนเรามันจะมีช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่ไปเที่ยวทุกวัน มองแค่ว่าความสุขของฉันคือการเที่ยว คือการกิน คือการดื่ม แต่ความสุขตรงนั้นของคุณมันจะหายไปเมื่อคุณอายุห้าสิบ หกสิบ มันจะค่อยๆหายไป มันจะหายไปเรื่อยๆ มันจะหายไปเรื่อยๆ คุณมีอารมณ์อยากทางเพศมันก็จะหายไป แต่หลังจากหายไปคุณต้องการอะไรคุณจะต้องการความมั่นคงของชีวิต คุณจะต้องการความสุข ถึงแม้คุณไม่มีเพื่อน ถ้าคุณมีความมั่นคง คุณก็ต้องมีเพื่อนเหมือนเดิม คุณต้องมีเหมือนเดิม มันทิ้งจากปัจจัยหลักไม่ได้คือปัจจัยหลักคือความมั่นคงของชีวิต มั่นคงไม่ได้แปลว่ารวย ไม่ได้แปลว่าเศรษฐี แต่แปลว่ามีบ้านอยู่ ไม่โดนไล่ไปไหน เพราะมีที่ดินของตัวเอง มีเงินเก็บ มีทองเก็บบาทสองบาท ห้าบาทหกบาท นั่นคือความมั่นคงของชีวิต แต่ถ้าเกิดตราบใดเราไม่เริ่มเก็บเลย เข้าใจนะว่าเงินมันหายาก เก็บไปก็ไม่ได้กินข้าว แต่ก็ต้องเริ่มบ้างหนูถูกไหม มันต้องเริ่มนิดนึง เราหาได้ห้า เราจะกินสิบก็ไม่ใช่ ต้องหาได้ห้า เราต้องกินหนึ่ง กินศูนย์จุดห้า จริงๆ